ให้ฟังเรื่องว่าจะเอาแก้วไหน
อันนี้นะคะเรามากินไอ้ตอนนี้นะคะมากินซูชินะคะ ซูกิซูชิ สุกิซูชิ นี่ก็สั่งน้ำเต้าก๊วยกับชา นะคะ นี่ก็คือน้ำซุปมีนี่น้ำใส นี่น้ำใสนี่ต้มยำนะคะ นี่ก็คืออาหารที่เราชอบแล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็จะมนๆอย่างนี้นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนมากบรรยากาศ ร้านสุกิซูชิ สวยมากมีผีเสื้อด้วย นี่นะคะป้ายเขาบอกว่าฟรี ถ้ามีสมาชิกก็ สมัครสมาชิกก็100นะ เขาว่าเมนูนี่มี100เมนูนะเมนูเยอะมาก ซูชิซูชิอ๋อร้านซูชิร้านซูชินะ นี่มีแต่หมูน้าเป็นตักมาให้ค่ะมีปลาตักมาให้นะ
กินข้าว เดี๋ยวหมูม้าจะเอาอะไร
หน้าตาตอนนี้นะ
เก๊กฮวยหรือว่า
อันนี้ครับ
เก๊กฮวยนี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ชิม
งั้นเอานี่ก็ได้
ไม่หมอมาจะชิมอะไรไงต้องชิมก่อน ว่าไหนถูกใจ
อันนี้ก็อร่อยอร่อยทั้งคู่ไง
ชอบเล่าสิเล่าสิ ได้
โอ้น้ำร้อนนะคะน่ากินจังเลย เอาอะไรดี เอาผักกวางตุ้ง ปลาหมึก มีเส้น แล้วก็ หอย หอยอันนี้ชอบมากน้องสาวชอบมากเลยชิงชิงชอบกินใช่ไหม ชิงชิงคิดถึงไหม ชิงชิงที่ชิงชิงชอบกินอ่ะ แล้วก็เห็ดหูหมู อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดนางรมเหรอเห็ดนางรมเหรอ น่าจะเรียกเห็ดนางรมนะ ผมไม่ทานต้องรีบๆหน่อย ก็ขอผักกาดขาวด้วย ผักกาดขาวแสนอร่อย นะคะ แล้วก็ ปลาสดๆชมพู สามีเอามาอีกแล้วสามีเอากุ้ง แล้วก็
กุ้งเทมปุระ ปลาไข่
ปลาไข่อ่ะดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
เอาอะไรไหม เดี๋ยวผมไปเอาซอสก่อนนะ
เย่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 ไข่ที่เราชอบมาแล้วไข่ ไข่
อ่าน
นี่หน้าตาแบบนี้ค่ะ
อ่าน มันหมดแล้วเก็บดีกว่า
หน้าเบลอเลยค่ะ iPad ไข่ iPad นี่มันทำให้หน้าใหญ่ๆป้าคะเอาไข่ให้อีกอันนึงได้ไหมอะ ดูดิคะจาน ยาว
เอาแบบไหนเอาแบบปอกหรือแบบลวก
ฮะใส่แล้วอันนึงแต่อันนี้หมาม่าจะใส่เป็นอันนี้ไงคอกๆๆๆนะ
ลวก
นี่ค่ะอยากเห็นบนหน้าตา คนไทยนะคะ อันนี้ก็กำลัง กินกันนะคะ นี่ค่ะ
สายพานนี่ถ่ายสายพาน
นี่ค่ะเราจะรับประทานกันนะ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้5 นาทีละเพราะเขาให้ที่10 นาทีใช่ไหม เหลืออีก4 นาทีกว่าเองอ่ะ ค่ะขอบคุณ ในร้านบรรยากาศนะคะตอนนี้ดีที่บิ๊กซีรัชดานะ ไม่ใช่ซีนั้นพระราม 9นะ ตั้งใจมากเลยค่ะ พ่อครัวเราอันเนี้ยพ่อครัว ขอโทษนะคะเมื่อกี้กดผิดอ่ะมัน ก็เมื่อกี้มันเป็นไข่ข้างหลังอ่ะมันก็เลยมืดไปหน่อยขอโทษนะ นี่ โอเคงั้นขอปิดแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูใหม่
เลอะแล้ว
โอเคค่ะ งั้นขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนที่ แฟนของเราสามีของเรานั่นเอง ขอจบลงที่ขนมิตามูระก่อนนะคะ บ๊ายบาย